สวัสดีครับ พบกับ Tanin Wisely Wealth กันอีกครั้งนะครับ เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ของ cryptocurrency โดยผ่าน Super Trend and Range Indicator กันนะครับ ขอเรียนให้ทราบว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นการนำเสนอเกี่ยวกับการใช้งาน Indicator ใน Trading View เท่านั้น ไม่ได้เป็นคลิปที่ให้คำแนะนำหรือข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการลงทุนใด ๆ ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างละเอียดก่อนทำการตัดสินใจลงทุน
สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตสถานการณ์cryptocurrency จากราคาบิตคอยน์ประจำวันที่ 21 มีนาคม 2567 กันนะครับ จะเห็นว่าเมื่อวานช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับ ตัวราคาบิตคอยน์เด้งกลับมาค่อนข้างแรงนะครับ 7-8%แล้วก็ช่วง จะเห็นว่าราคาที่ขึ้นมาตรงนี้ก็เราคิดว่ายังเป็นฝั่งขา sell ได้อยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามแล้วมีโอกาสที่จะกลับตัวได้ ดังนั้นอาจจะต้อง money management ให้ดี risk management ให้ดีนะครับ เราเข้า sell order ที่ 67,750 นะครับ ตั้ง stop loss ที่ 69,300 นะครับ แล้วก็ take profit ที่ 63,200 นะครับ ถ้าสมมติว่าตัวราคาเลื่อนลงมาที่ 66,500 เราจะ trailing stop ตัวของ stop loss มาอยู่ที่ 68,500 นะครับ เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นโอกาสที่เราจะขาดทุนก็อาจจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเทรดนะครับ ผู้ใดที่ชอบแนวทางการเทรดแบบนี้ติดตามเราทางโซเชียลมีเดียตามช่องทางต่างๆ ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
หากท่านสนใจในการใช้งาน Super Trend and Range Indicator ที่ได้นำเสนอในคลิปนี้ และต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเฉพาะ กรุณาติดต่อเราผ่านช่องทางติดต่อที่แสดงอยู่บนหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นอีเมล Line หรือช่องทางโซเชียลมีเดียที่ท่านสะดวก เรายินดีให้บริการและตอบทุกข้อสงสัยเพื่อช่วยให้ท่านใช้งาน Super Trend and Range Indicator ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอแนะนำว่า Indicator ที่นำเสนอในคลิปนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการเทรด และไม่ควรถือเป็นเครื่องมือเดียวที่ใช้ในการตัดสินใจการเทรดของท่าน หัวใจสำคัญของการเทรดให้ได้กำไรอย่างยั่งยืนไม่ได้อยู่ที่ Indicator เพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การจัดการเงินที่ดี Good Money Management และการจัดการความเสี่ยงที่ดี Good Risk Management เหล่านี้คือปัจจัยหลักที่จะช่วยให้ท่านเทรดได้อย่างมีประสิทธิภาพและรักษากำไรในระยะยาว ดังนั้นขอเรียนให้ท่านให้ความสำคัญกับการวางแผนการเงิน และการจัดการความเสี่ยงของท่านเช่นกัน เพื่อเป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับการเทรดในอนาคต